เผยคำสอนสั้นๆ จากหลวงปู่ดู่ พระเกจิดังที่เคยสอนลูกศิษย์เอาไว้ว่า คำอธิษฐานจิตสั้นๆ หลังทำบุญเสร็จ ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ จำให้ชื่นใจ หากย้อนกลับไปถึงคำสอนหลวงปู่ดู่ เวลาทำบุญควรอธิษฐานอย่างไร คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่าขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนขั้นตำแหน่ง ซึ่งตัวผู้เขียนเองก็อธิษฐานแบบนี้เหมือนกัน แต่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่ายๆ สั้นๆ และครบวงจร โดยหลวงปู่ดู่สอนอธิษฐานจิตไว้ดังนี้ โดยเวลาเราทำบุญให้อธิษฐานสั้นไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรัก เมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็จะหมายถึง ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีความทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค และไม่มีศัตรู การขอให้พบความดีนั้น จึงถือเป็นพรอันประเสริฐที่สำคัญที่สุด เพราะผู้จะทำความดีจะต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจนก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ ส่วนคำว่านิพพานะปัจจโยโหตุ ที่โบราณท่านอธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า จงเป็นภาระปัจจัยแก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในอันยาวไกลนี้มันแสนอันตราย ด้วยอวิชชาที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด จะต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อจะทำให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริง